เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆดูซิว่าในมือของครูชีวันเป็นอะไรนี่เอาอันนี้ก่อนนะนี่สีแดงๆอันนี้ ยืดได้แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีเลนส์แล้วก็มีช่องส่อง เห็นเด็กๆด้วย เขาเรียกว่ากล้องส่องทางไกลอันนี้ส่องได้จริงๆแล้วอีกอันนึงล่ะคืออะไร แกนกระดาษใช่ไหมเป็นแกนกระดาษ แต่ครูชีวันก็นำมาเป็นกล้องส่องสนุกไม่ใช่กล้องส่องทางไกล เห็นเด็กๆด้วยแล้วก็สามารถส่อง เห็นอะไรต่อมีอะไรได้มากมาย วันนี้ บุนบุน แล้วก็เพื่อนของบุนบุนจะใช้กล้องส่องสนุก มาดูกันครับว่า กล้องส่องสนุกของบุนบุนจะมองเห็นอะไรบ้าง เปิดโรงละครกระดาษก่อน เปิด เปิด และก็เปิด เอ๊ะ นี่ดวงตาของใครนะ กำลังส่องกล้อง เด็กๆทายซิว่าเป็นดวงตาของใคร ใช่แล้วบุญบุญ บุญบุญ กำลังใช้กล้องส่องสนุกแล้วบุญบุญจะมองเห็นอะไรไปดูซิ ภูเขา ว้าว ต้นไม้เต็มภูเขาเลย บุญบุญใช้กล้องส่องสนุกส่องไกลไปถึงภูเขา และใครต่อไปจำได้ไหม ถังใช่ ถังก็มีกล้องส่องสนุกด้วยเหมือนกัน และถัง จะมองเห็นอะไรผ่านกล้องส่องสนุก ลองดูซิ เอ๊ะอะไรนะ เด็กๆบอกว่าเป็น วาฬใช่ไหม ก็เพราะว่าถังใช้กล้องส่องสนุก ส่องไกลไปถึงทะเลเห็น วาฬกำลังพ่นน้ำ ใครอีกที่ใช้กล้องส่องสนุก ใครนะ บุนบุนเหรอไม่ใช่หูเหมือนบุนบุนเลย โบต่างหากโบ ก็ใช้กล้องส่องสนุก และโบจะมองเห็นอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมว่าโบกำลังมองอะไร โบใช้กล้องส่องสนุกส่องไปบนท้องฟ้าและมองเห็น นก ใครอีกแล้วเนี่ย โรบอทก็ยังใช้กล้องส่องสนุกด้วยเหมือนกัน แล้วโรบอท จะใช้กล้องส่องสนุกส่องไกลไปถึงไหนนะ โรบอทบอกว่าส่องไกลกว่าทุกคนเลย โรบอทใช้กล้องส่องสนุกส่องไปถึงอวกาศแล้วก็เห็นจานบินแล้วก็เห็นมนุษย์ต่างดาวโบกมือให้ด้วย อะ กบก็มีกล้องส่องสนุกด้วยเหมือนกัน แต่ทำไม กบใช้กล้องส่องสนุกแล้วตกใจล่ะ กบเห็นอะไรเหรอ ตัวอะไรล่ะ กบตกใจเพราะว่ากบเห็นมังกร เอ เป็นมังกรจริงๆหรือเปล่านะ เป็นมังกรจริงๆด้วยเพื่อนๆก็จึงตกใจ ทิ้งกล้องเอาไว้แล้วก็หนีไป เด็กๆจำได้ไหม ว่า ใครใช้กล้องส่องสนุกแล้วมองเห็นอะไรบ้าง มาดูกัน นี่เป็นดวงตาของใครนะ ของ บุนบุน ใช่แล้วบุนบุนใช้กล้องส่องสนุกบุนบุนกำลังมองอะไรเห็นอะไรเด็กๆจำได้ไหม เห็น ภูเขา แล้วก็ต้นไม้บนภูเขา ต่อไปใครล่ะ ถังใช้กล้องส่องไปถึง ทะเล แล้วถังก็มองเห็น หมึก เด็กๆบอกว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมึก เป็นอะไร วาฬกำลังพ่นน้ำ ส่วน โบ ใช้กล้องส่องสนุกมองเห็นอะไร ไก่ใช่ไหม ไม่ใช่ไก่เห็นนก เด็กๆความจำดี ใครอีกล่ะ โรบอทนี่ โรบอทใช้กล้องส่องสนุกส่องไปในถ้ำใช่ไหม ไม่ใช่ส่องไปถึงอวกาศแล้วก็มองเห็น จานบิน และใครกำลังขับจานบินอยู่เป็น มนุษย์ต่างดาว และสุดท้ายที่ใช้กล้องส่องสนุกแล้วก็ตกใจคือ กบ กบตกใจเพราะว่าเห็น มังกร เป็นมังกรตัวจริงหรือเปล่า เด็กๆบอกว่าเป็นมังกรตัวจริง เพราะว่า เพื่อนๆของกบก็คือบุญบุญถังและโรบอทตกใจกับมังกรทิ้งกล้องเอาไว้แล้วก็วิ่งหนีไป เอ๊ะแล้ว ตกลงที่บุญบุญใช้กล้องส่องสนุก ถังใช้กล้องส่องสนุกใครอีกโบ แล้วก็โรบอทใช้กล้องส่องสนุกเนี่ยมองเห็นจริงๆหรือเปล่า เขาใช้กล้องส่องสนุกแบบนี้สามารถมองเห็นทุกอย่างที่เราอยากจะเห็นเขาเรียกว่าจินตนาการเด็กๆลองใช้กล้องส่องสนุกจากแกนกระดาษแล้วก็ส่องไปให้ทั่วเลยแล้วก็ลองคิดดูสิว่าเราอยากมองเห็นอะไร แล้วก็อย่าลืม ฟังนิทานตื่นนอนจบแล้ว บอกให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดาวน์โหลดภาพเอาไประบายสีตอนกล้องส่องสนุกลองดูซิว่าเด็กๆจะมองเห็นอะไรบ้าง จบนิทานตื่นนอนกับโรงละครกระดาษในวันนี้ สวัสดีครับ